สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ท่าน วันนี้พามาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC 93 คิดครับ รถใหม่ๆครับ ตัวใหม่คูโบต้าตั้งแต่ปีที่แล้วครับ คันนี้ออกมาได้ปีหนึ่งครับ นี่ปีที่สองครับ เข้าปีที่สอง เจ้าของได้แต่งถือว่า ถ้าขยายปากนี่ก็สูสีนะครับ เพราะว่าเจ้าของได้เปลี่ยนออเกอร์นะครับ เป็นลูกเลดออเกอร์เลดแล้วก็ราวโน้มครับราวโน้ม6ราวนะครับ แล้วก็คอสปริง ตู้เบายกฝาตู้2นิ้วนะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้เจอแต่คนยกฝาตู้นะครับ2นิ้วเดี๋ยวนี้ ยกเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ เห็นหลายคันแล้ว ตัดนิ้วน่าจะไม่ smooth หรืออะไรนี่แหละ เห็นยกหลายคนแล้วนะครับ2นิ้ว ดูราวโน้ม6นิ้วนะครับ ความไว คนขับถือว่าคล่องครับวันนี้ โยกเอาโยกเอาเลยแป๊บเดียว 93 ยิ่งจะเร็วด้วยนะครับ วิ่งปั๊บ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 เลย นี่ถ้าเจ้าของรถขยายปากนี่ ผมว่าน่าจะสุดกว่านี้นะครับ ขยายเท่า 70 ที่ผมไปถ่ายวันนั้นนะครับ2 เมตร 6ก็ได้ อันนี้มันปากมันก็น่าจะสูสีของ 70 นะครับ ไม่ถือว่าใหญ่ ผมว่าสูสีกับ 70 มันยังเหยียบข้าวนะครับ เวลาถอยเวลาอะไร ถ้าขยายเหมือนวันนั้นพอดีนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนออเกอร์เปลี่ยนราวโน้ม ถ้าเอาไปขยายผมว่าน่าจะดีนะครับ เอาไปขยายปาก เพราะว่าคูโบต้า 70 แล้วก็ 93 ฝั่งซ้ายมันจะแคบนะครับ ปากมันจะแคบ ไม่เหมือนพวก 95 พวก 105 นะครับ ปากมันจะกว้าง นี่ครับถอยปาดเอา ถอยแทง อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับถอยแทงแบบนี้ เพราะว่านาเป็นงานเล็กนาเล็กนะครับ แต่นี่ก็ น่าจะแทงมั่วอยู่นะครับ อยากแทงตรงไหนก็แทงแล้วนี่ ถือว่าวิ่งเร็วนะครับ93ของโคโบต้า 93G คิด วิ่งนี่พลิ้วกว่า70รถนี่เดิมๆนะครับ เขาว่าสายพานคอ2เส้นนะครับ แล้วก็มีเกลียวดัน แล้วก็ราวโน้ม6ราวคอสปริงตู้เบานะครับมีแค่นี้นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ยัดสปริงนะครับ ยัดสปริงไปแล้ว2คันนะครับ70เดี๋ยวน่าจะได้ยัดเรื่อยๆนะครับสปริง เพราะว่าแถวบ้านผมเริ่ม วางสปริงกันแล้ว2คัน ดูข้ามคันนาไม่ขุดนะครับนี่ ลงเลย เสียวคออยู่นะครับคอหัก ลงเลยแบบนี้ เรียบร้อยครับ พัน หมุนไม่ไป เห็นไหมครับมันจะเหยียบนิดๆนะตรงนั้นนะถ้าว่าพวก70พวก93ถ้าขยายปากจะพอดีนะครับ ตามความคิดผมนะ ถ้าจะออก93ต้องขยายปากเลยเพราะว่ารถมันเร็วอยู่แล้ว เครื่องมันใหญ่ ดู ล้อปัด รถยังใหม่นะครับยังแรง เห็นไหมครับมันจะเบียดไปตรงนั้นนะ เป็นข้อเสียของพวก93พวก70เลยครับ ก็งงกับคูโบต้าอยู่นะทำไมไม่ทำมาปากใหญ่ๆกว้างจากตัวรถนะครับ ฝั่งซ้าย มันจะไม่เหยียบ อันนี้นี่เหยียบนะครับ เวลาถอย แล้วก็บิดไปแบบนั้นก็เหยียบนะครับ ว่าปากมันเล็กฝั่งซ้าย ถ้าของที่ไปถ่ายวันนั้นปากกว้าง ถือว่าใช้ได้ครับกำลังพอดีรถเลย2 เมตร 60ไม่มีเหยียบ แรงจัดครับ DC 93 ของค่ายคูโบต้าครับ ที่ใหญ่สุดก็น่าจะ 105 ครับตอนนี้ ยังไม่มี แถวผมยังไม่มี 105 ให้ไปถ่ายเลยครับ ส่วนมากมีแต่ 70 70 คูโบต้าถ้าเดิมๆอยู่ยากครับ <coughs> บอกเลย ถ้าไม่แต่งคอสปริงเกลียวดัน ตู้เบาแบบนี้ ขับยากครับคูโบต้า ถ้าได้ทำไปแล้วนี่พลิ้วเลยครับ รุ่นนี้ท่อจะขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นตรงท่อส่งข้าวครับ บางทีควันอาจจะเข้าตาคนขับนะครับ ถ้าลมมาพัดควันมา ผมว่าลงล่างเหมือนเดิมดีแล้ว เพราะว่ารถอุ้มมันไม่มีคนถือกระสอบไงครับ ถ้ารถกระสอบนะมันจะเข้าคนถือกระสอบ ถ้าเป็นรถถือกระสอบ แต่นี่เป็นรถอุ้มนะครับ ถ้าลงล่างจะดีนะครับ ลงล่างเหมือนรุ่นก่อนๆ เห็นไหมครับ เหยียบข้าวเลยตรงนั้น ตรงระหว่างกลางๆรถ ตรงนี้นี่ อันนี้ก็แทงมั่วนะครับ เหยียบเรียบร้อยครับ ตรงนั้น เสียงถือว่านิ่มนะครับ 93 เสียงนิ่มใช้ได้เลย เสียงเงียบกว่า 70 70 เสียงจะดังกว่านี้จะเมอร์พูกว่านี้ นี่นะท่ออยู่ข้างหลัง ถ้าได้สเตอร์ 9,000 นี่โอ้ยิ่งเด็ดจวดเลยครับ บอกเลย ปื๊ดปื๊ดเลยแหละ โอ้ถือว่ายกได้สูงนะครับ93คอยกได้สูงมาก มันเสียเวลาเพราะถอยแทงแบบนี้ครับมันแทงจุกจิกนะครับแทงทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเปิดแทงทีเดียวหมด จะดีอยู่นะครับ อันนี้เปิดแทงทีละเล็กน้อย เดี๋ยวมาดูนะครับขึ้นอย่างชันนะครับตรงขึ้นที่ขึ้น ไม่ขุดนะครับไม่ขุด แล้วก็ไม่เกี่ยว ที่ลงนะครับแล้วแต่คนขับจะลงเลย ดูนะ อย่างชันเลยนะ แต่คอมันสูงนะ93ผมว่า มันยกได้สูงและมันขึ้นตรงไหนก็ได้ อันนี้ขนาดยกฝาตู้นะครับเครื่องยังโหลด แสดงว่า ก็น่าจะเกี่ยวต่ำ คนขับเกี่ยวต่ำนะครับเกี่ยวให้ คนเขาเอาฟางนะครับ เพราะว่าเครื่องนี่โหลดอืดเลย จะพาเดินไปชมตอนแทงมุมครับ คนขับยังบิดแรงอยู่นะครับ ถ้าเป็นรถเก่าๆบิดไม่ไปนี่เรียบร้อยครับนี่ถ้าบิดแบบนี้มีสิทธิ์จมนะครับดู แบบปัดเอาเลยครับกดอย่างเดียวไม่ปล่อยนะครับ เพราะว่าดินมันลื่นอยู่แล้วครับ แล้วรถ93มันไว มันก็กุยอยู่นั่นแหละครับนี่เห็นไหมแป๊บเดียวจะจมแล้ว ถ้าดินนุ่มๆนี่ไม่เหลือครับถ้าบิดแบบนี้นี่ มีโอกาสจมเลยแหละครับ ต้องเลี้ยวปล่อยเลี้ยวปล่อยครับอย่าให้มันตะกุยแรง ไวนะครับ93เห็นไหมครับมันจะเหยียบข้าวมา นี่แหละข้อเสียของไอ้93และ70รุ่นปากเล็ก70คนขับใหม่ๆก็เหยียบแบบนี้หลายคนนะครับ นี่ ข้อเสียเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว วันหน้าวันหลังเดี๋ยวพาไปชม รถเกี่ยวอะไรอีก รอติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับ